สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพา มาเอางัวเนาะ งัวมันอยู่แต่ในคอกมันขาแข็งหมด ขามันจังกันเลยเอาออกมาล่ามให้มันยืด แข้งยืดขามันเศร้าจังเนาะ มันก็สิมาเอางัวเข้าคอกมัน งัว มันแยกกันลันล่ามเนาะอยู่นี่มันสี่อยู่พุ่นสองเป็นหกอยู่ในคอกอีก อยู่ในคอกอีกห้าหก งัวสิบสองตัวเนาะกับตัวน้อย นี่แหละ เพิ่นกำลังเกี่ยวเข่าอยู่ทงใกล้ๆนี่ นี่มื้อนี้สิพาลูกๆมาเอางัว นี่เลย คนเข่านี่นี่เพิ่นท้องอยู่นี่ ตัวนี้ก็ เป่าบุญจิ้นนางเป่า อันนั้น น้องรัก อันนั้น อิงฟ้าเนาะตัวไกลๆคืออิงฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ นั่นก็รถเกี่ยวเข่าเพิ่นเพิ่นตื่นรถเกี่ยวเข่าก็เลยเสียน เอาเพิ่นเข้าคอก เพิ่นย่านรถเกี่ยวเข่าเนาะอันนั้นก็คือเจ้าของหน้าเพิ่นเพิ่นยืนอยู่หั่น อัน อันเฟื่องแพงบ่จ้า ใส่เจ้าของเพิ่น อ๋อ จ้าจ้า นี่ล่ะคือรถเกี่ยวเข่านี่ <laughs> เพิ่นเกี่ยวล้างเกี่ยวอยู่นี่ก็ที่มาเอางัวเข้าคอก ก็ที่มาถามซื้อเฟืองเพิ่นไว้ให้งัวเพิ่นเพิ่นแพงบ่บุนี่ถ้าเพิ่นแพงก็ ก็บ่เอาเนาะถ้าเพิ่นบ่แพงก็สิซื้อเอานำเพิ่น แต่ว่ากระถามันแห้งหมดละ นี่ที่เจ้าของ เจ้าของนาบ่จ้านี่ ให้ถามแหน่ ถามซื้อเฟืองออก <laughs> ออกคลิป <laughs> ถามซื้อเฟืองออก YouTube เด้อนี่เด้อ <laughs> มีคนเอาไปเฟืองน้ำเจ้า
พูดเจ้าของหน้าเพิ่นน่ะ
ใช่ล่ะ
ของข่อยนี่อัน ผู้กวงร่วมผู้ร่วมด้วยซื่อๆ เพื่องไหน
เฟืองอันนี้ไหม
โอ้
ที่ทอซื้อน้ำเพิ่นนั่น
นั่นนั่นนั่น
ที่อัด พุ่นบ่
ไหนล่ะกัน
ไกลๆพุ่น
จังมาเขากลับมา
อืม
คือเครื่องอะสิ
จ้าซื้อเฟืองอัดให้งัวเนี่ยนะ
อ๋อ
เฟืองเราก็บ่หนาเนาะเฟืองบางๆ
มันอัน เอามันบ่ค่อยงาม
กะหันล่ะเฟืองมันบางมันจักมันสิได้จักก้อนนะ
เพิ่นบ่ได้งมน้ำเพิ่นบ่ได้งมหลาย
จ้า
งมมันงม
อันนี้ก็ลูกๆนี่ลูกๆที่ว่าเอางัวซอยเนาะปุ่นผู้หนึ่งลูกชาย บ่แม่นลูกชายหล่าเด้อจ้า <laughs> ลูกกัน ลูกน้องของเสียแทนเนาะ ลูกชายหล่าเพิ่นไปฝึกงานแล้ว เพิ่นไปฝึกงานได้ อาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นหน้าคือกันซื่อๆหุ่นเพิ่นก็คือกัน ก็สิพาลูกๆมาเอางัว เพราะว่างัวก็ย่านนั้นย่านรถเกี่ยวข้าว มันตื่นเนาะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายแก้ว Family ในเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ